วันนี้ผมจะสอนแก้อีมี่นะครับ เข้าไปที่ตัวนี้ครับผม แล้วผมจะลงแอปพลิเคชันทั้งหมดไว้ด้านล่างนะครับที่จำเป็นต้องใช้ กดเข้า Framework นะครับ กดติดตั้งอัปเดต
ใครต่อใครเขาเตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่า
กดตกลงมันจะทำการ reboot เครื่องให้ท่านนะครับ อันนี้ผมทำแล้วผมขอข้ามขั้นตอนนะครับ
ดวงชะตาจะไม่ค่อย
แล้วกดออกมาเข้าที่โมดูลนะครับ
จะให้เขาที
กด
ต้องสีชมพู
ติ๊กถูก แอปตัวนี้นะครับ
ก็รู้
แล้วก็แอปตัวนี้ครับผม
แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหว เศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บ
แล้วก็ทำการ เปลี่ยนอีมี่ ของเราก็จะอยู่ข้างบนนะครับ
ทำได้เพียงแค่เอาสติกเกอร์แปะ
แล้วก็เปลี่ยนแค่3ตัวหลังนะครับผม
ไป ให้มัน
เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่อย่าซ้ำกับใครนะครับ
แค่ให้หัวใจของเราได้รู้
แล้วกดตัวนี้ครับ
คันนี้เป็นสีชมพู
แล้วก็รีบูตเครื่อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม
ทุกคืนทุกวัน
สวัสดีครับ